สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Origin of Skibidi Toilet หรือว่าที่มาของ Skibidi Toilet ครับผมนะ Skibidi Toilet นี่เป็นหนึ่งในคลิปที่ทุกท่านให้ความสนใจอย่างมากครับผมนะ แต่ผมดูจนจบ ห้าสิบ กว่าตอนแล้วผมก็ยังไม่รู้ที่มามันนะผมนะ ก็โอเคมันก็สนุกบู๊กันใช้ได้ แต่ที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นมันคืออะไรเราไม่รู้ครับผมนะ ผมก็เลยมาดูคลิปนี้ครับผมนะที่จะอธิบายถึง Origin ของ Skibidi Toilet แบบในรูปแบบของการ์ตูน สอง ดี ครับผมนะ ซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนผมเคยดูที่มาของ Roblox Door จาก Channel นี้เหมือนกัน เออ น่าจะเป็นคนเดียวกันนะผมนะ ดังนั้นก็เลยน่าสนใจมาดูว่าที่มาของ Skibidi Toilet จะเป็นยังไงครับผมนะ มันจะจริงไหม หรือเขาแค่มั่วเอา น่าจะมั่วเอามากกว่า แต่ว่าดูเอาสนุกก็แล้วกัน <laughs> โอเคมา ที่มา Skibidi Toilet ไม่มีซับด้วย โอเค ผมจะพยายามดูไปแปลไปก็แล้วกัน โอเค มา นี่ Cameraman เจอกับ โอ้โห สอง ดี แม่งก็ยังหน้าตาอัปลักษณ์ครับผมในพวกนี้ <laughs> Skibidi Toilet ยิงเลเซอร์ด้วย โอ้ยดูดเข้าโถส้วม อู้ ปกติมันทำได้ปะไม่เคยเห็นมันทำดูดคนเข้าโถส้วม โอ้โหแล้วก็ยิงเลเซอร์ ได้ทุกตัวเลยเหรอปกติจะมีแต่พวกบอสปะไม่แน่ใจเหมือนกัน อ้าว นั่นหัวหน้าปะสูทขาว ช่วยด้วย มา เอ้ยช่วยนายได้วะโอ้โห ขาดเลยช่วยไม่ได้เนี่ย หวีเอาไปสงสารเพื่อนเลยเลย มาแล้วเพลง ไม่บอกฉันไป ไปไหนเราฟังเพลงกูก่อน เพลงตัวจะโจ๊ะ หมุนหัวเหมือนกันด้วยนะ <laughs> จริงครับผมนะจากที่ผมดูคลิปนั้นไปผมหลอนเพลงนี้มากอ้าว แกทำอะไร
I'm connecting with you. We are sharing a mind. Our thoughts are becoming one. Our memories are
เราแชร์สายสัมพันธ์ ความคิดจะกลายเป็นหนึ่งเดียวความทรงจำ
becoming one. So you can see in your final moments what is
เพื่อที่นายได้เห็นความทรงจำ
going to happen to your people.
ในช่วงเวลาสุดท้าย ว่ามันจะเกิด ขึ้นกับคนของพวกแก
Let's start from the beginning.
เรามาเริ่มจากตอนแรกเลย ไหมอ๋อโอเค
I began my life as an innocent child, a real human.
ฉันเริ่มชีวิตด้วยการเป็นเด็ก อืม ที่บริสุทธิ์ธรรมดาเป็นมนุษย์จริง
With a real body, not this porcelain prison.
ๆมีร่างกายจริงๆไม่ใช่กรง
I was a good kid.
ขัง
I minded my own business.
ฉันเป็นเด็กดี
Average grades, average talents.
ฉันก็ทำอะไรของฉันแต่เองไม่สนใคร เกรด ก็ธรรมดา talent ก็
But I dreamed of becoming a D J.
ธรรมดา แต่ฉันก็ ฝันจะเป็นดีเจ
Teachers told me I was musically
<laughs> อ๋อไอเพลงนั้นคือเพลงจากดีเจความสามารถมาอะไรเงี้ยแหละ <laughs> เออครูบอกฉันว่าฉันน่ะเป็นนักดนตรี
Inclined,
อ้าว
and lots of others agreed.
ฉันเป็นนักดนตรีที่กากและหลายคนก็เห็นด้วยเอ้า
Just not the other students.
อืม
God, that guy's such a loser. I wish he'd shut the heck up for once in his life.
ว่าไอ้นี่มันโคตรขี้แพ้ แม่งหุบปากสัก ทีร้องอยู่ได้เพลง
More like Skibidi dork.
เออ Skibidi ฮาอะไรไม่รู้
I guess they found my song annoying. They were simply too young to understand my
<laughs> เอ อ ฉันรู้ว่าพวกนั้นเห็นว่าเพลงของฉันมันน่ารำคาญแต่ว่ามันเด็กเกินไปเข้าใจความ genius ของฉัน
genius. Many great artists aren't appreciated in their time, but it meant
<laughs> เออพวกนักดนตรีอ่ะเวลามีชีวิตอยู่คนไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่แต่พอตายไปผลงานก็เป็นที่ยอมรับอะไรแบบ นี้แหละ
that I had to endure some egregious pranks.
Hey guys,
ดังนั้นฉันก็เลยต้องทนการกลั่นแกล้งของไอ้พวกนั้นอ้าวโดนด้วยเหรอโดนบูลลี่อยู่นี่นะอ้าว
watch this.
I could handle the occasional name calling.
กล้องวิดีโอ กล้องวิดีโอนี่เกี่ยวอะไร cameraman ปะ <laughs> เฮ้ยหรือว่าไอ้นี่คือ cameraman ไม่แน่เหมือนกัน
Shoving into lockers, that was nothing, but one
เอ อ ฉันอดทนการกลั่นแกล้งโดนผลักเข้าล็อกเกอร์แบบไม่มีอะไรแต่ว่า
day,
วันหนึ่ง
things escalated. That stupid bully snuck up behind me and he dunked my head in the toilet and he gave me a swirly.
เรื่องมันก็ ร้าย แรงเพราะไอ้ บูลลี่มันแอบเข้ามาแล้วก็โอ้โหเอาหัวลงกดเข้า
At the time, I was disgusted.
ห้องน้ำ <laughs> ตอนนั้นฉัน
Of course, I know now that toilets are a thing of beauty, not
หยีมาก เออ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าห้องน้ำเป็นอะไรที่สวยงามมาก
gross.
Ha!
<laughs> ไม่ใช่อะไรที่ อัปลักษณ์เลย
Hope you liked your swim.
เป็นไง
Why did you do that?
ว่ายน้ำชอบไหมเองทำทำไม
Because corpse like you need to learn a lesson.
อืม
Are you?
เพราะว่าศพอย่างแกมันต้องเรียนรู้บทเรียนอืม
You? Did you record that?
แกทำอะไร
Wait till people see this.
เอากล้องมา ทำไม
You'll be the laughing stock of the whole town.
อื ม
This is gonna go viral.
And
รอเพื่อนๆได้เห็นสิ่งนี้ก่อนเถอะแกได้ดังแน่นอน
people did see it. He practically showed the entire school, and those people showed people, and those people showed other people.
<laughs> แล้ว ผู้คนก็เห็น อื ม แกโชว์ให้คนทั้งเรียนรู้แล้วคนทั้งเรียนก็โชว์ให้คนอื่นรู้แล้วคนอื่นก็โชว์ให้คนอื่นรู้อีก
But still, that wasn't enough for him.
อืมหมื่นวิว
He wanted to show the world.
อืม แต่มันก็ยังไม่พอสำหรับมันมันอยากจะแสดงให้คนทั้งโลกได้เห็น
My reputation was ruined!
ชื่อเสียง ของฉันโดน
Not that I had much of one to start with.
เสียหายอืมแต่ฉันก็ไม่ ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่หรอกตอน
It felt like everyone I ever met knew my shame.
แรก อืม
And it
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าทุกคนรู้หมดแล้วว่าฉันโดนทำให้อับอายยังไง
only got worse from there. It never ended.
อืมแล้วมันก็ยิ่งแย่เข้าไปอีก
It went on for weeks.
<laughs> กลายเป็น trending อันดับหนึ่ง
It might have been months. I tried as hard as I
มันเป็นสัปดาห์หรือว่าเดือน <laughs> โอ้โหมีหลายแบบด้วยอะโดนหลายครั้งเลยไง
could to block it out, but it was no use.
ฉันอยากจะบล็อกมันออกไปแต่มันก็ใช้ไม่ได้ แสนกว่าวิว ล้านวิวแน่นอน จังหวะนี้เรียบร้อย
I didn't care about being a famous musician anymore. I
ฉันไม่สนจะเป็นนักร้อง ดังอีกต่อไป
just wanted to blend in.
ไอ้นักดนตรีดังอีกต่อไป ฉันก็แค่อยากจะเป็นคนธรรมดา
For no one to notice I existed.
อืม
Eventually, I had to change
เออ ฉันอยากจะเป็นคนที่ไม่มีใครรู้ว่าอยู่มีอยู่ อืม
schools.
สุดท้ายฉันต้องเปลี่ยนโรงเรียน
I gave up on my dream.
นี่แหละ
I stopped singing my song altogether.
ฉัน ยอมแพ้ ความฝัน
I didn't want to fall victim to these pranks ever again.
ฉันไม่ร้องเพลงฉัน อืมฉันไม่อยากจะเป็นเหยื่อของการกลั่นแกล้งอีกต่อไป
So when I grew up, I took over the family plumbing business.
นั่นคือตอนที่ฉันโตมา
Not exactly glamorous,
อืม แล้วก็มี <laughs> ได้รับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร มรดกตกทอดจากครอบครัวในฐานะธุรกิจการดูดซ่วม <laughs> มันไม่ใช่งานที่น่าสวยงามขนาดนั้นหรอกนะแต่มันก็เป็นงานที่จริงใจ
but it was honest work, and I got a lot of clients.
Well, well, well.
และฉันก็มี ลูกค้าเยอะ อ้าว
Long time no see, Skibidi Toilet.
เอ้ยไม่เจอกันนานเลยนะ สกู บิดู Toilet Skibidi เว้ย <laughs> มันคือไอ้นั่น
It was him. But we were adults now.
แต่ว่าเราโตแล้ว
Bygones, right?
เรื่องที่ผ่านไปก็ผ่านไป
Some people never grow up. They never
อืมแต่ว่าบางคนก็ไม่เคยเติบโต
really change. And that kid was determined to reclaim the old days.
มันไม่เคยเปลี่ยนไปอืม
I should have seen it coming.
และไอ้นั่นก็อยากจะทำให้วันเก่าๆกลับมา ฉันควรจะรู้แท้ๆอ่า
Classic Swirly,
จะโดนอีกรอบนี่เลย <laughs> แต่ว่ามีอะไรแปลกๆ
but something went wrong. The toilet was broken, you see.
อืม ห้องน้ำน่ะมันพังรู้ไหม อ้าว
And just like that, I was gone forever. Or
และฉันก็เลยหายไป อืม ตลอดกาล ก็คือตายครับผมนะ แม่งดูดเข้าส้วมตายหาเลย <laughs> ทำไมอนาถขนาดนี้
so he thought for a second. Then the unbelievable happened.
เอ อ ฉันก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าเรื่องไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น ดี <laughs> กลายเป็นสกิบิดี
That's right.
ใช่แล้ว
I survived. Some sort of magic.
ฉันรอด อื
Perhaps the power of revenge had saved me.
ม มี เวทมนต์เกิดขึ้น อะไรสักอย่างพลัง
At least part of me, and I began to sing.
แห่งการล้างแค้น ช่วยให้ฉัน และฉันก็เริ่มร้องเพลง
He panicked.
นี่คือ The First Skibidi ใช่ไหม Skibidi คนแรก
Too, it was pretty nightmarish, so he did what anyone would have done. But it wasn't
มันเหมือนกับฝันร้าย ฉันก็ทำ ฉันก็เลยทำในสิ่งที่คนคาดหวัง
enough. Though I was gone from his home, I wasn't
อืม ตอนแรกมันก็ชักโครก ฉันนึกว่าฉันจะหายไปแล้ว
truly gone.
อืม แต่ว่าตัวยังอยู่ปุ๊บ
Turns out, flushing me just sent me from toilet to toilet.
อ๋อ การที่แกกดน้ำใส่ฉัน มันทำให้ฉันไปจากส้วมหนึ่งไปอีกส้วมหนึ่งแค่นั้นไม่ได้ทำให้หาย ไปอู้
There was no permanent way to get Rid of me.
ไม่มีทางที่จะทำให้ฉันหายไปตลอด
It was fun,
กาล
pranking people the way they pranked me for all
อื ม ฉันก็เลยแกล้งพวกคนอื่นที่มันเคยแกล้งฉันไว้
those years. But eventually I started feeling resentful.
มาหลายปี
I was trapped in this toilet, cemented
อืม ตอนแกล้งไปแกล้งไปตอนแรกก็สนุกแต่ตอนหลังฉันก็เริ่มรู้สึกแค้นใจ ติดอยู่ใน
to walls, flushed
toilet ติดอยู่ในกำแพง
endlessly.
แล้วก็โดนกดน้ำไปไม่รู้
So I decided to try something.
จบ ฉันเลยตัดสินใจ จะลองอะไรใหม่ๆ อุ้ย จะกดนู่
I wondered if I could force others to join me.
อื ม ฉันคิดว่าจะทำให้คนอื่นมาร่วม
Skibidi.
กับฉันได้ไหม
And it worked! I continued to claim victims.
แล้วมันก็ work ด้วย และฉันก็เลยล่าคนไป เรื่อยแพร่
With each one, I grew stronger.
เชื้อไปเรื่อยๆ เออ ยิ่งเยอะก็ยิ่งแกร่งขึ้น โอ
Then I realized my power was being wasted.
้ และฉันก็ได้รู้ว่าพลังของฉันเสียเปล่า
Stuck here singing and scaring innocent bystanders?
มาติดอยู่ในนี้ แล้วก็ร้องเพลง
It was my turn to get true revenge.
หลอกคนธรรมดา
Once I'd gotten powerful enough,
มันต้องล้างแค้น ที่จริงจังต่างหาก
I freed myself and my brethren.
และฉันก็ เมื่อฉันมีพลังมากพอ ฉันก็ปลดออก
I command us to go forth
มา ล้อมกับพวกฉัน
and attack!
เออ แล้วก็ command พวกฉันออกคำสั่งไปบุกมนุษย์ กลายเป็นบอสใหญ่ครับผมในตัวแรก พอคนที่มันโดดเข้ามา ผมเพิ่งรู้ว่ามันเขาเรียกว่าอะไร สร้างพวกกันแบบนี้ผมนะ จับเข้าโถกลายเป็นพวกโผล่มาเป็นพวก <laughs> นี้นี่เองเหรอ นี่โจมตี
It was incredible.
เย่ มาสุดยอดมาก
Finally, our power would be seen by everyone,
อื ม
including a special someone. Silly human. He thought he was brave, recording everything as if he could do something to stop it.
เฮ้อมนุษย์ธรรมดาคิดว่ามัน กล้าที่จะมาอัดวิดีโอเห รอ
Even then, that stupid little camera.
โดยที่มันทำอะไรไม่ได้ที่จะ หยุดยั้งพวกเรา ฉันก็เลยเอากล้องโง่ของ มันอื
He loved giving swirlies.
ม
Let's see how he liked getting them.
มันชอบไม่นั้นดื่ม น้ำใช่ไหม ดูซิมันโดนบ้าเป็นไง โอ้ โอ้
He didn't deserve to be part of our army. He could go live out his life as a freak,
มันไม่ควรจะเป็นพวกของ เรา
just like
มันควรจะไปใช้ชีวิตของมันเหมือนพวกตัวประหลาดกับพวกเรา เหมือนกับพวกเราอะไร
Let him get away, because while I amassed my army,
เออ ฉันปล่อยให้มันหนีไปอืม
a resistance formed.
ตอนที่ฉันกำลังบอกกล่าวกับกองทัพฉันอยู่ มันก็สร้างกองทัพต่อต้านขึ้นมา
That awful bully started an underground group of anarchists bent
อืม พวก cameraman ไอ้พวก บูลลี่ ทำเป็นสร้างกลุ่ม
on fighting back.
อืม
Not that they were any good.
เพื่อจะมาต่อสู้กลับกับพวกเรา แต่มันไม่ได้ดีอะไรเลย จะมาสู้กับแก๊ง Skibidi คนธรรมดาเนี่ยนะ <laughs> แต่นี่ อ๋อ มันรวมร่างกับกล้อง เพราะว่ากล้องโดนเข้าไปก่อนแล้วมัน
Humans simply weren't a match for us, so they began to run experiments.
เข้าไปตามนี่แหละ มันสู้ อะไรเราไม่ได้ อืม มันก็ เลยเริ่มที่จะ
Cameraman managed to replicate his transformation, giving new
ทำการทดลอง อืม เพื่อจะเปลี่ยนคนให้กลายเป็น cameraman
life and new powers to the members of his resistance, and suddenly the battle shifted.
มีชีวิตใหม่และมีพลังใหม่เพื่อเป็นสมาชิกของกลุ่มต่อต้าน
It was a massacre.
และการต่อสู้ก็เปลี่ยนแปลงไป เกมมันเปลี่ยนไป
We were outnumbered and Outmatched.
เราถูกเล่นงาน
My revolution stopped in its tracks. We were forced to retreat, to regroup and plot our revenge, biding our time, letting our powers intensify and grow, until eventually we were strong enough to strike back.
อื มไอพวกกบฏ นี่มันต่อต้านเราได้ เราก็เลยต้อง ถอยกลับ มาวางแผนใหม่ ซื้อเวลาไป ก่อน ให้พลังเราแกร่ กล้ากว่านี้ แล้วเราก็จะแกร่งพอมาต่อสู้กับแกใหม่
Now,
อืม
more
แล้วเราก็มาที่นี่
to wipe you camera scum off the face of
ไอพวกคาเมล่ามันต้องตายอะไรอย่างนี้
Over my dead body!
อืมข้ามศพชีวิตก่อนเถอะ ก็ได้เลย อืมโอ้โหมีพลังเวทมนต์ยิงเลเซอร์ตายห่านเย่เรียบร้อยผมนะ นั่นก็คือที่มาของ Skibidi Toilet กับผมนะ ผมได้ข้อมูลอะไรเยอะมากนะ ผมไม่รู้ว่ามันจริงแท้แน่แค่ไหน แต่ว่าโหได้รู้ว่ามันแพร่เชื้อยังไง มีพลังอะไร Cameraman เกิดมาได้ยังไง ถ้าเกิดเรามองตรงนี้กลายเป็นว่าแก๊ง Cameraman นี่แหละดูเป็นตัวร้ายใช่ไหม เพราะว่ามันบูลลี่ Skibidi จน Skibidi กลายเป็น Skibidi Toilet เออแล้วมันก็ได้เป็น Cameraman ทีหลังแล้วมาต่อต้าน แต่คนเริ่มต้นก็คือแก๊ง Cameraman หัวหน้าแก๊ง Cameraman พวกตัวบูลลี่อะไรแบบนี้ ถ้าดูแบบนี้ Skibidi แลดูกลายเป็นตัวดีใช่ไหม แต่เราไม่แน่ใจผมนะ โอเควันนั้นคือการ reaction origin of Skibidi Toilet นะผมนะใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานผมถ้าเกิดใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้กดไลค์ก็เยอะผมในผม reaction อะไรต่อก็ที่กดคอมเมนต์ล่างได้สำหรับก่อน goodbye หน่อย good night.